สวัสดีครับ ผมชลาทิพย์อินทรมารุตนะครับ หรืออาจารย์โหน่งนะครับแห่งเพจ Safety สามหกศูนย์ Academy นะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของการทำงานในพื้นที่อับอากาศนะครับ ซึ่งมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะครับ เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับ ผมได้ยินข่าวนะครับว่ามีนักศึกษานะครับท่านหนึ่งนะครับ ก็ลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ แล้วก็หมดสติ นะครับ จากนั้นก็มีคนเนี่ยนะครับพยายามที่จะลงไปช่วยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คนที่ลงไปช่วยก็หมดสติ แล้วก็เสียชีวิตพร้อมกับนักศึกษาคนนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีการจัดการการควบคุมแล้วก็ป้องกันที่อย่างอย่างดีพอนะครับ ผมเชื่อว่าจะสามารถลดความเสี่ยงแล้วก็อันตรายจากการเข้าทำงานในที่อับอากาศลงได้อีกมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราลองไปฟังกันไปดูกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดแล้วก็การวิธีการที่จะควบคุมแล้วก็ป้องกันการทำงานในที่อับอากาศอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องของการปฏิบัติงานในที่อับอากาศนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Confined Space Entry นะครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่เมื่อมีผู้ที่หมดสตินะครับ เมื่อเข้าไปทำงานในที่อับอากาศแล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะครับมากกว่าหนึ่งรายนะครับ เพราะว่าผู้ที่ลงไปช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่รู้วิธีนะครับ หรืออุปกรณ์หรือใช้อุปกรณ์เนี่ยที่ไม่ถูกต้องนะครับทำให้เพิ่มความเสี่ยงทั้งตัวผู้ช่วยเหลือแล้วก็ตัวผู้ประสบอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราลองมาดูกันว่ามีวิธีการที่จะป้องกันและก็ควบคุมเนี่ยนะครับการทำงานในที่อับอากาศอย่างไรบ้างทำไมต้องเรียนคอร์สนี้นะครับ เนื่องจากว่าการทำงานในที่อับอากาศเนี่ยหากเราไม่มีการตรวจวัดแล้วก็การควบคุมนะครับก๊าซหรือการทำงานเนี่ยจะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับเสียชีวิตได้ นะครับ อย่างที่สองเนี่ยผมจะสอนวิธีการปฏิบัตินะครับ แล้วก็เมื่ออ่านวัดค่าก๊าซเนี่ยได้ค่าต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างที่สามครับผมจะสอนแล้วก็อธิบายความแตกต่างระหว่างเปอร์เซ็นต์ by volume กับเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล ให้ทุกคนฟัง เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ใช้แบบผิดๆกันสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับ บทแรกจะเป็นเรื่องของบทเรียนจากการอันตรายในที่อับอากาศ นะครับ แล้วก็บทที่สองจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับคำจำกัดความแล้วก็ยกตัวอย่างพื้นที่อับอากาศ บทที่สามจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการทำงานในที่อับอากาศอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นวิธีการปฏิบัติครับเมื่ออ่านค่าก๊าซได้ค่าต่างๆนะครับ จะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรแล้วก็อย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกัน บทที่หนึ่งนะครับ บทเรียนจากอันตรายในที่อับอากาศนะครับ ไปดู เอ่อ เหตุการณ์ความสูญเสียกันนะครับ ผมเอามาจากข่าวนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างเรื่องของ เอ่ ขาดอากาศนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสี่คนนะเมื่อลงไปในบ่อในหลุมลึกนะครับหรือรูปที่สองทางด้านขวามือด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีคนงานนะครับคนงานพม่าเนี่ยห้าคนนะครับเสียชีวิตอยู่ในบ่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบ่อนี้ลึกแค่อยู่ประมาณสี่เมตรเท่านั้นเท่านั้นเองแล้วก็เปิดกว้างนะครับแต่ไม่ได้มีการวัดก๊าซแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยอย่างถูกต้องแล้วก็เพียงพอเนี่ยทำให้ คนงานทั้งหมดเนี่ยนะครับเสียชีวิตนะถัดมาครับด้านล่างจะก็คือมีผู้เสียชีวิตนะครับจากการเข้าไปทำงานในบ่อบาดาล นะแล้วก็ทางขวามือด้านล่างครับสังเวยห้าศพนะครับเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับนี่ก็จะ เห็นว่าเป็นข่าวนะครับที่เกิดขึ้นนะจากการทำงานในที่อับอากาศที่ไม่ปลอดภัย ถัดมาครับเรามาดูเรื่องของคำจำกัดความแล้วก็พื้นที่อับอากาศ ถัดมาครับเรามาดูเรื่องของความหมายแล้วก็ตัวอย่างของพื้นที่อับอากาศกันนะครับ พื้นที่อับอากาศนะครับหรือ Confined Space เนี่ยความหมายก็คือสถานที่นะครับที่มีทางเข้าออกในจำกัด แล้วก็ไม่ได้ออกแบบไว้นะครับสำหรับเป็นสถานที่สำหรับทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะครับแล้วก็แบ่ง ออกเป็นสองข้อนะครับคือข้อแรกมีสภาพอันตรายนะครับและหรือนะครับมีบรรยากาศอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรือทั้งสองอย่างนะครับตัวอย่างเช่นอุโมงค์ถ้ำบ่อหลุมห้องใต้ดินห้องนิรภัยถังน้ำมันนะครับถังไซโลท่อเตาภาชนะนะครับหรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ผมให้ดูตัวอย่างนะครับอย่าง รูปทั้งสี่รูปนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อใน เอ่อแมนโฮนะครับในเอ่อเข้าไปในไซโลต่างๆนะครับหรือลงไปในบ่อในหลุมลึกนะครับในบ่อในถ้ำในอุโมงค์นะอันนี้เราชัดเจนนะครับว่าเป็นที่อับอากาศทั้งหมดนะครับ ถัดมาครับเราคิดว่าการขุดดินลงไปในหลุมในบ่อกว้างๆแบบนี้นะครับเป็นที่อับอากาศไหมฮะเป็นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่อับอากาศเนี่ยมันก็คือถ้าเราในการทำงานนะครับก็คือในบ่อหรือหลุมลึกนะครับมีทางเข้าออกจำกัดที่แคบๆนะครับมีออกซิเจนน้อยๆหรือมีโอกาสที่จะมีแก๊สพิษต่างๆนะครับให้เราตีความเนี่ยเป็นที่อับอากาศทั้งหมดนะครับที่อับอากาศเนี่ยถ้าอยู่มันอยู่ของมันเนี่ยมันจะไม่อันตรายครับแต่มันจะมีความเสี่ยงมีอันตรายต่อเมื่อมีคนเนี่ยเข้าไปทำงานนะครับจะมีความเสี่ยงทันทีมาดูขั้นตอนนะครับการทำงานทำงานในที่อับอากาศแล้วก็การวัดก๊าซกัน ขั้นตอนการทำงานในที่อับอากาศนะครับจะต้องมีการข้อแรกนะครับจะต้องมีการตรวจสอบนะครับ พื้นที่เนี่ยนะครับทั้งทางเข้าทางออกตรวจสอบอะไรบ้างครับก็คือจะต้องมีการกั้นพื้นที่ด้วยบาริเคดนะแล้วก็มีป้ายนะครับติดเอาไว้ให้เห็นเด่นชัดป้ายที่ต้องติดนะครับจะมีข้อความที่กำหนดทางกฎหมายนะครับกำหนดว่าต้องติดป้ายนะครับมีข้อความระบุว่า ที่อับอากาศอันตรายห้ามเข้านะฮะใช้ wording ตามนี้นะครับตัวอักษรขนาดใหญ่มองเห็นเด่นชัดนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับจะต้องมีการตรวจวัดก๊าซก่อนนะครับที่จะเข้าไปซึ่งก๊าซบางชนิดเนี่ยนะครับสามารถทำให้เราเนี่ยหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ ในกรณีที่การทำงานบางพื้นที่เนี่ยที่อาจจะไม่ได้มีงบประมาณมากมายนะครับไม่ได้มีเงินที่จะซื้อเครื่องวัดก๊าซนะครับอย่างเช่นชาวบ้านที่ลงไปในบ่อในหลุมบ่อบาดาลต่างๆนะจริงๆแล้วผมก็มีคำแนะนำนะครับว่าจริงๆแล้วถึงถึงแม้คุณจะไม่มีเครื่องวัดก๊าซเนี่ยแต่มันมีวิธีการอยู่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ให้คุณใช้เนี่ยเทียนนะครับเทียนจุดไฟแล้วก็ค่อยๆผูกเชือกแล้วก็หย่อนลงไป ถ้าหากว่าเทียนดับนะแสดงว่า ในก้นบ่อก้นหลุมอันนั้นนั้นๆเนี่ยนะครับมีออกซิเจนไม่เพียงพอต่อการหายใจห้ามลงไปเด็ดขาด นะครับแต่ก่อนจะหย่อนที่ลงไปให้สังเกตอีกข้อนึงครับถ้าหากว่าที่ก้นบ่อก้นหลุมเนี่ยครับมันมีน้ำอยู่ไม่มากนะครับน้ำอยู่มีน้ำอยู่แล้วก็สีของน้ำหรือของดินเนี่ยนะครับมีสีดำ นะแล้วก็มันเงาแล้วก็มีกลิ่นฉุนอันนี้ห้ามจุดเทียนห้าม ทำให้เกิดประกายไฟเด็ดขาดแล้วก็ห้ามลงไปเพราะแสดงว่าเอ่อที่ก้นหลุมนั้นๆเนี่ยนะครับจะมีพวกเอ่อน้ำมันนะหรือมีเอ่อแก๊สไข่เน่าไฮโดรเจนซัลไฟด์อยู่นะครับซึ่งทำให้หมดสติแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็เป็นการที่ติดไฟนะครับห้ามลงไปห้ามจุดไฟเด็ดขาดนะครับสองวิธีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนหรือการดูลักษณะของสีนะก็เป็นตัว indicator เป็นตัวชี้วัดได้อย่างหนึ่งว่าในก้นบ่อก้นหลุมเนี่ยมีอันตรายหรือเปล่าถัดมาข้อที่สามนะครับต้องจัดให้มีผู้ช่วยเหลือนะครับทำหน้าที่เฝ้าระวังในบริเวณทางเข้าทางออกระหว่างที่มีการทำงานในที่อับอากาศเนี่ยตลอดเวลานะครับแล้วก็ข้อที่สี่นะครับต้องมีทางขึ้นลงนะครับคือจัดให้มีบันไดขึ้นลงในที่อับอากาศนั้นๆด้วย นะครับข้อที่ห้าครับต้องมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเชือกนะหรือเป็นเข็มขัดนิรภัยหรือ full body harness ให้เราใส่สวมใส่กับตัวเราเพื่อกรณีฉุกเฉินเนี่ยสามารถที่จะดึงขึ้นมาได้แล้วก็ต้องมีการตรวจวัดก๊าซนะครับด้วยเครื่องวัดก๊าซแล้วก็บันทึกค่าเนี่ยทุกๆสิบห้านาที และสุดท้ายครับถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับต้องมีผู้ช่วยเหลือสามารถที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยขึ้นมาด้านบนได้เนี่ยอย่างปลอดภัย ถัดมาครับเรามาดูเรื่องของเครื่องวัดก๊าซกันนะเครื่องวัดก๊าซหรือ gas detector เนี่ยจะมีในท้องตลาดอยู่มากมายหลายชนิดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับที่เราใช้กันเนี่ยมักจะใช้ตัวที่วัดได้สี่ indicator และสี่ตัวด้วยกันนะครับก็คือออกซิเจนอันที่สองเนี่ยวัดไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือ เอช ทู เอส นะครับหรือเราเรียกง่ายๆว่าแก๊สไข่เน่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าอากาศแล้วก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะมันจะอยู่บริเวณก้นหลุมสามารถเข้าไปแทนที่ออกซิเจนทำให้เราหายใจไม่ออกแล้วก็หมดสติเสียชีวิตได้ อีกตัวหนึ่งที่ต้องวัดครับก็คือเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะครับหรือเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของก๊าซติดไฟนะครับก็ต้องวัดด้วยเช่นกัน อีกตัวนึงครับถ้าเราไม่มีเครื่องวัดก๊าซเนี่ยเราสามารถใช้หลอดตรวจวัดอากาศได้นะครับซึ่งหลอดนี้สามารถที่จะใส่เข้าไปในปั๊มนะครับแล้วก็ดูดเอาก๊าซเข้ามาในหลอดนะครับแล้วก็ดูสีที่เปลี่ยนแปลงไปนะมันจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่าในบริเวณนั้นเนี่ยมีก๊าซอันตรายหรือเปล่าถัดมาครับเรื่องของการใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับภาษาอังกฤษไออุปกรณ์ตัวนี้นะครับเราเราเรียกง่ายๆว่า เอส ซี บี เอ นะครับย่อมาจาก Self Contained Breathing Apparatus วิธีการใช้นะครับก็คือถ้าหากว่าในบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ทราบชนิดของสารปนเปื้อนในอากาศว่าเป็นก๊าซเป็นสารเคมีประเภทไหนมีอันตรายต่อตัวเราเนี่ยมากน้อยมีความเป็นพิษต่อร่างกายเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็สามารถใช้ได้นะครับหรือเราต้องการที่จะปกป้องระบบหายใจของเราข้อที่สามครับในบริเวณนั้นเนี่ยมีความเข้มข้นของสารเคมีสูงเกินกว่าค่าที่กำหนดนะครับเราเรียกว่าค่า ไอ ดี แอล เอช นะครับหรือ Immediately Dangerous of Life and Health Concentration นะครับก็สามารถใช้เครื่องช่วยหายใจได้เช่นกัน แล้วก็สุดท้ายครับถ้าในบริเวณนั้นเนี่ยวัดค่าออกมาได้ออกซิเจนนะครับต่ำกว่า สิบเก้าจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้เครื่องช่วยหายใจหรือ เอส ซี บี เอ ได้ทันที ถัดมาครับบทที่สี่นะครับเรามาดูเรื่องของวิธีการปฏิบัติงานนะครับเมื่อเราอ่านค่าก๊าซนะครับได้ค่าต่างๆนะมาดูกันว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างข้อแรกครับถ้าเราอ่านค่าแก๊สติดไฟนะครับหรือเรียกว่า combustible gas เนี่ยนี่นะครับถ้าหากว่าได้ค่าน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะเรายังสามารถทำงานต่อได้แต่ถ้าเราอ่านได้นะครับอยู่ที่ช่วง สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยพยายามมอนิเตอร์นะครับตรวจเช็คค่าการวัดก๊าซเนี่ยตลอดเวลานะครับห้ามไม่ตรวจไม่เช็คไม่ได้เลยนะแล้วก็ ให้บันทึกค่าที่อ่านได้เนี่ยทุกๆสิบห้านาทีนะครับแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังเนี่ยมากขึ้นเป็นพิเศษถัดมาครับถ้าเราอ่านได้ค่าเอ่อเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะครับได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นั่นหมายถึงว่าอันตรายจากการระเบิดนะครับคุณต้องออกจากพื้นที่ทันทีแล้วก็ห้ามทำให้เกิดความร้อนหรือประกายไฟเด็ดขาดนะครับมีความเสี่ยงสูงนะต้องหยุดงานทันทีนะครับแล้วก็หาทางแก้ไขครับให้ ค่าของเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล หรือแก๊สติดไฟเนี่ยมันลดน้อยลงก่อนนะครับให้น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะกลับเข้าไปทำงานต่อได้ตัวนี้สำคัญนะครับเรื่องของความแตกต่างระหว่างเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ by volume และเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล เพราะว่าผมสังเกตว่าหลายท่านเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็เรียกหรือใช้งานกันผิดๆเอ่อเรื่องของความเข้มข้นของก๊าซเนี่ยมันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์ที่ความเข้มข้นเราเราใช้กันอยู่สองแบบอย่างแรกเราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ by volume นะครับหรือความเข้มข้นนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรกับอีกตัวหนึ่งนะครับคือเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะเป็นความเข้มข้นของก๊าซติดไฟเพื่อความเข้าใจนะครับให้เราให้เราผมยกตัวอย่างตามรูปนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ by volume ก่อนหรือเอ่อความเข้มข้นโดยปริมาตรนะครับผมยกตัวอย่างนะครับสารเอ่อไวไฟชนิดหนึ่งนะครับ มันจะติดไฟนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ by volume นะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ by volume นี้นะครับตัวสีขาวๆตัวนี้นะนะครับมันคือเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะครับเพราะว่าแก๊สทุกชนิดนะครับมันจะติดไฟที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะครับนั่นคือจุดวาบไฟนะครับหรือเอ่อ lower exposure limit นะครับแต่ถ้าความเข้มข้นนะครับของสารไวไฟก๊าซไวไฟตัวนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงความเข้มข้นที่เรียกว่าสูงสุดนะครับหรือ upper exposure limit นะครับหรือ ยู อี แอล ถ้าเกินนี้เนี่ยมันจะไม่ติดไฟ เพราะว่าช่วงที่ติดไฟของมันเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างช่วง แอล อี แอล นะครับจนถึง ยู อี แอล เท่านั้นนะครับถ้าเข้มข้นมากไปเนี่ยเขาเรียกว่า too rich นะครับก็จะไม่ติดไฟนะแต่ถ้าเข้มข้นน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล เนี่ยก็เรียกว่า too lean นะครับคือเอ่อความเข้มข้นบางเบาบางเกินไปน้อยเกินไปที่จะติดไฟได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ by volume นะครับของก๊าซติดไฟชนิดหนึ่งนะครับถ้ามันติดไฟเนี่ยเราเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล ที่จุดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าความเข้มข้นของก๊าซนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องดูต่อครับเช็คให้ละเอียดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ by volume หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ by อี แอล เพราะถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล เนี่ยยังไม่ติดไฟนะครับพอติดไฟที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล แต่ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ by volume มีโอกาสติดไฟได้นะครับถ้าหากว่ามันเป็นช่วง แอล อี แอล เพราะฉะนั้นนะครับแยกให้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ by volume นะโดยปริมาตรหรือเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะครับต้องเช็คให้ดีนะจะให้มันจะรู้ว่ามันติดไฟหรือยังเครื่องวัดก๊าซนะครับ gas detector ทุกเครื่องนะครับอ่านค่าเปอร์เซ็นต์ อ่านค่าความเข้มข้นนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอ่านได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องวัดก๊าซอ่านได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ติดไฟนะอ่านได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ติดไฟเช่นกันแต่เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าอ่านค่าได้ร้อยนั่นคือติดไฟระเบิดไฟไหม้ได้เลยถ้าเรานะครับ ถ้าเครื่องวัดก๊าซนะครับอ่านค่าออกซิเจนได้นะครับน้อยกว่า สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่าอากาศออกซิเจนเนี่ยไม่เพียงพอต่อการหายใจให้ออกจากพื้นที่หรือถ้าจะทำงานต่อเนี่ยต้องใส่ เอส ซี บี เอ เครื่องช่วยหายใจนะครับแต่ถ้าเครื่องวัดก๊าซนะครับอ่านค่าอยู่ในช่วงระหว่าง สิบเก้าจุดห้าสิบ นะครับจนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอากาศเพียงพอนะครับสามารถทำงานต่อได้ตามปกตินะแล้วก็อย่าลืมวัดก๊าซทุก สิบห้า นาทีแล้วก็บันทึกค่าด้วยแต่ถ้าเครื่องวัดก๊าซนะครับอ่านค่าได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ให้เราหยุดงานทันทีเพราะว่าเพราะว่าออกซิเจนนะครับโดยคุณสมบัติของมันถ้าความเข้มข้นที่สูงมากๆเกินที่เอ่อ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะจุดติดไฟแล้วก็ระเบิดได้เองออกซิเจนนะครับที่ความเข้มข้นสูงมากๆเนี่ยนะครับเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องหยุดงานแล้วก็ออกจากพื้นที่ทันทีเพราะว่าความเข้มข้นของออกซิเจนที่มากสูงๆมากๆเนี่ยมันจะทำให้สารเคมีบางชนิดเนี่ยนะครับสามารถลุกติดไฟได้เองโดยที่ไม่ต้องมีความร้อนหรือประกายไฟนะมันเป็นปฏิกิริยาที่เรียกว่าออกซิเดชันนะครับอย่างเช่นพวกไฮโดรคาร์บอนเนี่ยนะครับถ้าออกซิเจนสูงๆเนี่ยมันจะติดไฟครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสรุปนะครับความรู้นะครับเบื้องต้นในเรื่องของอันตรายจากการทำงานในที่อับอากาศนะครับรวมถึงขั้นตอนก่อนที่จะเริ่มงานแล้วก็ระหว่างการทำงานในที่อับอากาศนะครับรวมถึงนะครับวิธีการวัดก๊าซนะครับแล้วก็การอ่านค่าและวิธีการปฏิบัติเมื่ออ่านค่าก๊าซนะครับได้ค่าต่างๆนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับจะเอาประโยชน์แล้วก็วิธีการต่างๆที่เรียนในวันนี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็แนะนำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยทำงานในที่อับอากาศได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ ไม่เกิดอุบัติเหตุ และก็ไม่เกิดถ้าหากท่านใดนะครับมีคำถามข้อสงสัยในเรื่องของการทำงานในที่อับอากาศหรือหรือเรื่องของการวัดก๊าซก็พิมพ์คำถามทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกๆคำถามนะ